เราต้องตรวจสอบปฏิกิริยากันการเมืองภายในประเทศเราดีๆ
ค่ะ
เราก็เช็คกันดีๆนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งอเมริกาได้ภาพว่าเราเราลงนามเรื่องบันทึก เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงเนี่ย rare earth ก็จริงเนี่ยแต่เป็นการคือเขาเช็คปฏิกิริยาท่าทีไทย
ค่ะ ค่ะ
ต่ออเมริกาอันนี้คือเป็นจิตวิทยาของเขา
อืม ค่ะ
นะถ้าเราเซ็นก็แสดงว่าเอาละในทางหนึ่ง คนที่มองเห็นไปอีกสักสองสามพันกิโลห่างไกลจากประเทศไทยเนี่ย
เออ
จีนเนี่ยรู้สึกยังไง
อา อา
อ้าวเฮ้ยทำไมเซ็นไทยเซ็น
อา ทำไมไทย
นอกจากนี้ก็มีมาเลเซียด้วยอ่ามาเลเซียก็วูบวาบเอาด้วยกับอเมริกาเรื่องไอ้เรื่อง rare earth เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเท่ากับว่าตลาดใหม่คือเขาอาจจะไม่ง้อจีนอาจจะ พึ่งพาอาเซียน
อืม
แล้วสิ่งสำคัญนโยบายอเมริกาเนี่ยต้องการให้อาเซียนเป็นเอกภาพในขณะนโยบายของจีนไม่ต้องการให้อาเซียนรวมตัวกันติดเพราะเขาต้องการดีลแบบตัวต่อตัวมาตลอด
อืม ๆ
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นการคือวัดวากันเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปอาเซียนเนี่ย นะฮะแต่ละประเทศเนี่ยจะยังไงจัดบริหารความสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจยังไงให้สมดุล
ค่ะ